เรากลับมาคุยกันต่อนะคะ ช่วงหลัง แปดนาฬิกาฟังเคารพธงชาติไทย เพลงชาติไทยกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอดร.สุชัชวีเข้าสู่ระบบนิดนึงค่ะ เอ่อ มีเหตุขัดข้องในเรื่องของการส่งลิงก์กันเล็กน้อย แต่ข่าวนี้น่าสนใจจริงๆค่ะ ไม่พูดถึงคงไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าเรายอมรับกันว่าหลังจากเกิดโควิด สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย ระบบการศึกษาเราผิดเพี้ยนไปเยอะ ในขณะเดียวกัน หนึ่ง ตุลาคมนี้ใช่ไหมคะ ประเทศไทยก็จะมีการประกาศเป็นเรื่องเป็นราวให้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะเข้าสู่ประเทศที่โรคโควิดก็ไม่ใช่โรคติดต่ออันตรายร้ายแรงอะไรอีกแล้ว แต่ก็จะเป็นโรคหนึ่งในหนึ่งโรคที่เราต้องเจอเจอ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองเรื่องของการเรียนการศึกษาการผลิตบุคลากรทรัพยากรบุคคลกลายเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่พูดไม่ได้แล้ว โดยเฉพาะผลที่เกิดขึ้น ล่าสุดข่าวที่ประเทศอินเดียมีการปิดโรงเรียนในช่วงโควิดที่ผ่านมา ปรากฏว่าผลสอบของนักเรียนตรงนั้นค่ะ เป็นพันเลยที่ปรากฏว่าเอ๊ะ เขาได้ไหมคะ ส่ง ส่งแล้วค่ะ เอ๊ะ ดูใน ในไลน์นะคะ ส่งลิงก์ไปแล้ว ค่ะ ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวส่งใน inbox message อีกทีนะคะ เอาเป็นว่าเกิดความขลุกขลักเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยว เอ่อ ขออนุญาตนิดนึงนะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เวลาที่เรา เราสื่อสารกันในยุคใหม่นี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาทีเดียวนะ ทุกอย่างก็ยังมีปัญหาท้าทายให้เราได้เจอกันอยู่เสมอ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอดร.สุชัชวีนิดนึงค่ะ เอ่อ น้องๆค่ะ เรามาดูข่าวนี้กันนิดนึงนะ ระหว่างที่รอคุณดร.เอเราเข้าสู่ระบบ อ่ะ เป็นความท้าทายที่ต้องสนุกนิดนึงค่ะ เวลาทำรายการสดก็จะต้องเป็นอย่างนี้แหละ ก็จะมีเหตุขลุกขลักเกิดขึ้นให้เราได้เรียนรู้แล้วก็แก้ไขไป สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเรื่องการศึกษาตอนนี้คืออะไร คือล่าสุดสหรัฐอเมริกาก็มีการปรับตัวเยอะ เอ่อ มียอดเรียนซ้ำชั้นมากขึ้น ข่าวนี้น่าสนใจนะ เขาบอกว่าการระบาดของโควิดเนี่ยค่ะ ผู้ปกครองบางท่านให้ผลว่าต้องการให้ลูกมีพัฒนาการการศึกษาที่ดี การเรียนออนไลน์ของลูกในช่วงโควิดแตกต่างจากห้องเรียนอย่างสิ้นเชิง สำนักข่าว เอ เอฟ ค่ะระบุว่าจำนวนนักเรียนอเมริกันปีการศึกษาล่าสุดที่เรียนซ้ำชั้นได้พุ่งสูงขึ้นทั่วประเทศ โดยรัฐแคโรไลนา เวสต์เวอร์จิเนีย เดลาแวร์ มีนักเรียนซ้ำซ้ำชั้นเพิ่มขึ้นถึงสองเท่า โดยปกติแล้วผู้เชี่ยวชาญมักติงว่าการเรียนซ้ำชั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสังคมของเด็กและอนาคตในการเรียน แต่ผู้ปกครองบางส่วนออกมาอธิบายว่าเป็นการให้โอกาสลูกอีกครั้ง หลังจากเด็กๆต้องเผชิญกับความโกลาหลของการหยุดเรียน และจำเป็นต้องเรียนออนไลน์ ไม่ทราบดร.สุชัชวีเข้าได้หรือยังคะ เอ่อ แล้วก็คริสตี้ไพรซ์คุณแม่ของเบลอนไพรซ์นักเรียนชายวัย สิบสาม ปีในรัฐเพนซิลเวเนีย สนับสนุนกฎหมายการศึกษาระดับรัฐ เอ่อ ยังไม่เข้ามาเนาะ เอ่อ ไม่เป็นไรค่ะ ฟังข่าวนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ในรัฐเพนซิลเวเนียสนับสนุนกฎหมายการศึกษาระดับรัฐที่เพิ่งผ่านร่างกฎหมายไปในช่วงโควิด ที่เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเลือกได้ว่าอยากจะให้ลูกซ้ำชั้นหรือไม่ภายในหนึ่งปีหลังจากกฎหมายข้างต้นมีผลบังคับใช้ ปรากฏว่านักเรียนที่เลือกเรียนซ้ำชั้นในรัฐเพนซิลเวเนียเพิ่มขึ้นจาก สองหมื่น คนเป็น สี่หมื่นห้าพัน คน เอ่อ คริสตี้นะคะ เลือกให้เบลอนเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กล่าวว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุด เพราะลูกของเธอได้รับการสอนด้วยโปรแกรมส่วนตัวแบบพิเศษที่เรียกว่า ไอ อี พี ซึ่งเธอบอกว่าสิ่งนี้ช่วยให้เบรรอยสามารถใส่ใจกับการเรียนได้ดีขึ้น ดรสุชวีเข้ามาแล้วเนาะ ถ้าเข้ามาแล้วช่วย
สวัสดีครับพี่ปุ้มครับ
สวัสดีค่ะ เราต้องมีการตื่นเต้นเล็กน้อยเวลาทำรายการสด ไม่งั้นเราไม่รู้ว่ารายการสด เพราะฉะนั้น ดรสุชัชวีช่วยช่วยบอกพี่ปุ้มกับผู้ฟังชาวฟ้าใสนิดนึงว่า
สวัสดีจริงๆครับ
หัวข้อที่เราตั้งไว้ว่าวันนี้ เมื่อกี้พี่ปุ้มอ่านข่าวที่ที่อเมริกา เขามีการโหวตให้เด็กเลิกเรียนซ้ำชั้น ปรากฏแค่ที่รัฐรัฐเดียวเนี่ย
ใช่
มีอัตราการเด็กเลิกเรียนซ้ำชั้นจาก สองหมื่น กว่าคนเป็น สี่หมื่น กว่าคน ด้วยเหตุผลการเรียนที่ไม่เต็มที่ในช่วงโควิด อันนั้นก็เป็นมุมหนึ่ง
ใช่
อีกมุมหนึ่งถ้าใครติดตามข่าว
ก่อนก่อนให้ดูให้พี่ปุ้มให้พี่ปุ้มดูอะไรก่อนว่าเราต้องเจออะไรอยู่ตอนนี้นะฮะ
อ๋อ น้ำค่ะ น้ำบนถนน จากฝนที่ยังไม่หมดไป
นี่ที่ลาดกระบังก็คือเป็นทะเลหมดแล้วครับ ว่าคงออกจากบ้านคงจะอยู่กับพี่ปุ้มได้นานเลยครับ
อ๋อเหรอคะ <laughs> แต่พี่มีเวลาจำกัดเราอยู่ได้แค่แปดโมงครึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับมาอยู่ใหม่ เอ๊ะจ๋าถามเอ๊ะเลย หัวข้อที่เราตั้งเอาไว้ว่าภาระทางการศึกษาเนี่ย ตกลงต้องถูกผลักไปไว้ที่ใคร นอกจากโควิด นอกจากพิษเศรษฐกิจ แต่ในขณะเดียวกัน S curve ความหวังใหม่ๆในการมี อี ซี หรืออะไรก็ตาม เราก็ยังหวังอยู่ เพราะฉะนั้นในฐานะบุคลากรด้านการศึกษาต้นๆของประเทศไทย ที่ทั้งบริหารจัดการแล้วก็ต้องเป็นนักเรียนทุน คุณเห็นอะไรบ้างคะ ดรสุชัชวี
เป็นคำถามที่ดีมาก เป็นคำถามที่ประเทศต้องตั้งคำถามนี้ เหมือนที่พี่ปุ้มถามนะครับ ว่าภาระทางการศึกษาเนี่ยควรจะเป็นของใครบ้าง คำถามกลับไปก็คือว่าใครอ่ะจะได้ประโยชน์จากการศึกษานี้บ้าง ถ้าเกิดการศึกษาดีเนี่ยใครได้ประโยชน์บ้างนะครับ อันดับแรกก็ประเทศนะ เพราะประเทศมีพลเมืองกับที่มีคุณภาพนะครับ ปัญหาเรื่องสังคมเศรษฐกิจ หรือแม้แต่ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยประเทศมันจะดีขึ้น แสดงว่า อันดับแรกภาระเรื่องการศึกษาต้องเป็นของประเทศชาตินั้นๆ ของการศึกษาไทยก็ของเป็นประเทศไทยนะครับ ข้อสองนอกจาก รัฐได้ประโยชน์แล้วเนี่ยใครได้ประโยชน์อีก พูดกันตามตรงๆนะ ก็คือผู้ที่ใช้บัณฑิต ถ้าเกิดพี่ปุ้มตั้งบริษัทนะครับ แล้วก็ได้บัณฑิตที่ดีไป โอ้โห ทุกอย่างดีหมดเลย จะทำผลิตภัณฑ์จะออกแบบจะขายอะไร ทำให้ธุรกิจนี้เฟื่องฟูร่ำรวยขึ้นมานะครับ ตรงนี้ เอกชนก็ต้อง เป็นภาระที่ต้องช่วยรับผิดชอบด้วย คนที่สามคือใคร แน่นอนที่สุดก็คือผู้ปกครอง ถ้าเกิดว่ามีลูกโอ้โหเรียนหนังสือประสบความสำเร็จนะครับเป็นที่พึ่งได้ยามแก่เฒ่านะครับมาช่วยเลี้ยงน้องๆต่อไปได้สมมุตินะครับโอ้โหก็เป็นเรื่องที่ดีผู้ปกครองก็ต้องถือว่าต้องมีส่วนช่วยในการศึกษาเช่นเดียวกันและสุดท้ายการศึกษาดีเนี่ยใครได้ประโยชน์ดีที่สุด ก็ย่อมที่จะเป็นคนเรียนนั้นๆคือตัวผู้เรียนเอง นะครับและ นะครับสุดท้าย คนที่ไม่มีลูก แล้วบอกว่าโอ้การศึกษาผมเปลี่ยนเราเราผ่านมาแล้วนะครับไม่เกี่ยวกับเราไม่จริงครับ คนที่ไม่มีลูกก็ถือว่าการศึกษาเป็นเรื่องของท่านเช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าเกิดสังคมมีคนที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ตัวท่านเองเนี่ยนะครับก็อยู่ในสังคมที่ปลอดภัยสังคมที่มีคุณภาพ กำลังจะบอกชัดๆครับพี่ปุ้มว่า ภาระการศึกษาเป็นภาระของทุกคนจริงๆ ไม่ว่าคนนั้นนะครับจะเป็นรัฐเป็นเอกชนเป็นเด็กเป็นผู้ปกครองหรือคนที่ไม่มีลูกถือว่าการศึกษาเป็นเรื่องภาระของทุกคนแต่คำถามก็คือแล้วจะแบ่งสัดส่วน ของภาระเนี่ยยังไง น่าจะเป็นคำถามนี้มากกว่า นะครับ ถ้าเกิดเป็นประเทศ นะครับในยุโรป เขาบอกเอ้า การศึกษาเป็นภาระของฉันเลย ตั้งแต่เกิดนะครับจนถึงเรียนจบมหาวิทยาลัยหรือปริญญาเอกหรือเรียนจนวันตายเนี่ย รัฐจะเป็นผู้จัดการศึกษาและนะครับให้การศึกษาฟรีหมดเลยอย่างมีคุณภาพด้วย แต่ของฟรีไม่มีในโลกนะครับ พี่น้องประชาชนในประเทศนั้นก็ต้องจ่ายภาษีในอัตราที่เหมาะสมจะได้เอาเงินภาษีไปใช้ในการดูแลสวัสดิการโดยเฉพาะการศึกษาและอื่นๆด้วย นะครับ นั่นข้อแรก ข้อที่สองนะครับในประเทศที่พัฒนาแล้วยกตัวอย่างอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาครับพี่ปุ้ม ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับก็จะให้เอกชนเข้ามาช่วยการศึกษาด้วย เช่น ถ้าเกิดคุณอยากจะได้บัณฑิตนะครับวิศวะ นะครับออกไปจากวิศวะลาดกระบังวิศวะจุฬาวิศวะเกษตรบางมดเชียงใหม่ขอนแก่นสงขลาและอื่นๆเนี่ยคุณต้องมาลงทุนในการผลิตวิศวะร่วมกับมหาวิทยาลัย ไม่ใช่ว่า มหาวิทยาลัยผลิตเด็กออกไปแล้วแล้วคุณก็บ่นว่าใช้ไม่ได้ นะครับ หรือมหาวิทยาลัยก็ นะครับไม่มีกำลังที่จะผลิตได้เพียงพอเพราะว่าไม่ได้มีการสนับสนุนจากเอกชนตัวนี้เอกชนต้องมาช่วยด้วยอันนี้ในอเมริกาทำแบบนี้นะครับส่วนในหลายประเทศ นะครับก็ แบ่งกันคนละครึ่งมีผู้ปกครองครึ่งหนึ่งนะครับรัฐอีกครึ่งหนึ่งนะครับในโรงเรียนที่ถือเป็นโรงเรียนที่จะมีสมรรถนะสูง แต่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่รัฐและสังคมเนี่ยจะต้องละไว้ ก็คือตัวผู้เรียน ผู้เรียนเขาเรียนหนังสือเขาจะไปหาเงินที่ไหน นะครับ แต่ว่าผู้เรียนนี้พอจบออกไปแล้ว การจ่ายภาษีของเขาก็กลับมาเลี้ยงลูกๆเขา น้องๆเขาต่อไป นะครับ ตรงนี้ก็คือกระบวนการแนวความคิด ในเรื่องว่าการศึกษาใครจะเป็นผู้รับผิดชอบบ้าง ก็มีหลากหลาย แต่ตัวเล่นตัวละครเหมือนกันหมดครับ ก็คือเรื่องการศึกษานั้นเป็นเรื่องของเราทุกคน ไม่ใช่เรื่องของรัฐเท่านั้นครับพี่ปุ้มครับ
พูดตรงนี้น่าสนใจแล้วเอ๊ก็แตะไปถึงสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปก็ตาม แต่เอ๊ก็ยอมรับว่าของฟรีไม่มีในโลก ถ้ารัฐ support เยอะรัฐก็ต้องเก็บภาษีคนที่ทำงานหรือคนมีรายได้เยอะ เราจะรู้ว่าฐานภาษีในประเทศยุโรปหรือว่าอเมริกาก็ตามเนี่ยภาษีบุคคลค่อนข้างสูง หรือจะเป็นนิติบุคคลอันนั้นเขาจะเอื้อเรื่องการลงทุนนิดนึง แต่มันมีข่าวหนึ่งเหมือนกันในรอบ สองสาม เดือนที่ผ่านมาถูกพูดถึงเยอะมาก ก็คือกรณีที่ไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยจะลดหนี้กยศถ้าบ้านเราง่ายๆคือหนี้กู้ยืมการศึกษานั่นแหละ จะลดให้แบบแต่ละคนแต่ละหัวนี่โอ้เยอะมากหลายหมื่นเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ตรงนี้เองย้อนกลับมาบ้านเรา บ้านเราก็มีเรื่องกองทุนกู้ยืมทางการศึกษาเกิดขึ้นหลายปี แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่า สหรัฐเองเนี่ยเราเห็นเขาเจริญก้าวหน้ามีเศรษฐกิจที่เจริญเติบโต ปรากฏว่าบางคนทำงานจนเกษียณแล้วยังใช้หนี้กยศไม่หมด สถานการณ์แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้น คุณเป็นคนหนึ่งอยู่วงการการศึกษา บอกให้เราฟังหน่อยว่า สรุปว่าการศึกษาทั้งโลกใบนี้นี่ยังดูบิดเบี้ยวอยู่เหรอคะ
อันตรายของนโยบายก็คือ การที่เราไม่รู้ครบ ก็จะทำให้เราดึงนู่นดึงนี่มาโดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับบริบทของการศึกษาแต่ละประเทศแตกต่างกันเหมือนคนไทยก็บอกเออฟินแลนด์ นะครับเข้าเรียนนู่นแหละเก้าโมงบ่ายโมงก็เลิกเรียนแล้วเรียนน้อยมาก แต่อย่าลืมว่าประเทศเขาใหญ่มากทรัพยากรเหลือล้นนะครับแล้วเงินเดือนครูเนี่ย เขาบอกว่าเผลอๆว่าจะมากกว่าเงินเดือนหมอซะอีกเพราะงั้นบริบทมันไม่เหมือนกันสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันครับพี่ปุ้ม ท่าน ผู้ชมผู้ฟังทราบไหมครับว่าค่าเรียนสหรัฐอเมริกามันน่ากลัวมากเลย มันน่ากลัวจริงๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่าง เอ็ม ไอ ที Harvard ค่าเล่าเรียนเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดสมัยเนี้ย ว่าค่าเทอมไม่ต่ำกว่าสอง สองถึงสามล้านอ่ะ นะครับต่อปีแล้วก็ค่าใช้จ่ายหอพักอะไรก็แพงเพราะงั้นปีหนึ่งอาจจะมีต้องใช้เงินทะลุสี่ล้านด้วยซ้ำ สี่ล้านเรียนไปสี่ปีก็เท่าไหร่อ่ะสิบหกล้านเรียนปริญญาโทอีกยี่สิบกว่าล้านมันก็ต้องใช้จนเกษียณแล้วครับพี่ปุ้ม เพราะว่า ค่าเล่าเรียนในอเมริกานะครับของมหาลัยเอกชนแพงมากของเราไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยเท่า หรือ ถ้าเกิดพี่ปุ้มเกิดในรัฐแคลิฟอร์เนีย เป็นประชากรแคลิฟอร์เนียถ้าเกิดไปเรียนที่มิชิแกนก็ต้องจ่ายแพง แต่ถ้าเกิดพี่ปุ้มเรียนอยู่ใน นะครับเขาเรียกว่าในท้องถิ่นของตัวเอง ค่าเล่าเรียนจะถูกมาก หรืออาจจะเก็บแบบน้อยมากๆเลยนะครับเพราะงั้นตรงนี้เราต้องเข้าใจบริบทของสหรัฐอเมริกาซะก่อน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาลดเนี่ยเขาลดแบบไหนนะครับต้องไปดูรายละเอียดครับเรื่องกองทุนการกู้ยืมนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะหลายๆคนเนี่ยได้กองทุนนี้ในการเรียนจนจบประกอบอาชีพกลับมาเลี้ยงครอบครัวได้เป็นเรื่องที่ต้องสนับสนุนอย่างยิ่ง แต่ว่าการจะสนับสนุนเนี่ยนะครับเต็มที่อย่างไรนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องนะครับ ศึกษาอย่างรอบคอบเลย เพราะมันอาจเราถ้าเกิดเราทำนโยบายผิดคนอาจจะเฮในปีนี้ แต่ สี่ห้า ปีไปอาจจะมีหลายคนร้องไห้ร้องห่มว่าสุดท้ายแล้วก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เรียนก็ได้ตรงนี้ต้องคิดให้รอบคอบที่สุด และคำถามเกี่ยวเรื่องกองทุนการกู้ยืมนะครับเป็นคำถามหนึ่งในคำถามนะครับที่ นะครับการศึกษาไทยมีปัญหาอยู่ และยังมีหลายคำถามเลยนะครับที่วันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยเราอาจจะถามกันไม่หมดก็ได้เพราะปัญหาการศึกษาไทยเป็นปัญหาตั้งแต่ในอดีตคาราคาซังมาถึงปัจจุบัน ก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาปัจจุบันเนี่ยช่วงช่วงโควิดก็ยังไม่ได้แก้ยังไม่ได้พูดถึงเลยซึ่งปัญหาที่น่ากลัวที่สุดก็คือในอนาคตจากนี้ไประบบการศึกษาจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ทุกคำถามล้วนแล้วแต่สำคัญแล้วก็น่าเป็นห่วงทั้งสิ้นครับพี่ปุ้มครับ